กรุณากดสมัครสมาชิกช่อง Prime Tech 6 เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากเราวันนี้วิดีโอนี้ Prime Tech 6 ขอนำเสนอการรีวิวมือถือรุ่นใหม่แห่งปี 2026 อย่าง Nokia Infinity Pro 5G ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมที่แสดงถึงการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของแบรนด์โนเกียในตลาดสมาร์ทโฟนระดับสูงตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยแนวคิดหรูหราทันสมัยผสมผสานความแข็งแรงตามสไตล์โนเกียวัสดุตัวเครื่องใช้กรอบโลหะคุณภาพสูงและกระจกกันรอยรุ่นใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเมื่อถือใช้งานหน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงให้สีสันสดใสคมชัดรองรับอัตรา refresh สูงทำให้การเลื่อนหน้าจอและการเล่นเกมลื่นไหลมากขึ้น Nokia Infinity Pro 5G มาพร้อมชิปเซ็ตประสิทธิภาพสูงรุ่นใหม่ที่รองรับการใช้งาน 5G เต็มรูปแบบทำให้การดาวน์โหลดและสตรีมวิดีโอความละเอียดสูงทำได้อย่างรวดเร็วหน่วยความจำแรมขนาดใหญ่ช่วยให้การเปิดแอปหลายแอปพร้อมกันทำได้อย่างราบรื่นไม่หน่วงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในมีให้เลือกหลายความจุเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ชอบเก็บรูปวิดีโอและไฟล์จำนวนมากด้านระบบปฏิบัติการโนเกียเลือกใช้ Android เวอร์ชันล่าสุดในรูปแบบใกล้เคียง Pure Android ทำให้การใช้งานลื่นไหลปลอดภัยและได้รับการอัปเดตระยะยาวจุดเด่นอีกอย่าง คือระบบกล้องที่พัฒนาร่วมกับเทคโนโลยีเลนส์คุณภาพสูงกล้องหลักความละเอียดสูงสามารถถ่ายภาพได้คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนระบบประมวลผลภาพช่วยปรับสีและแสงให้เป็นธรรมชาติกล้อง ultra wide ช่วยเก็บมุมกว้างได้มากขึ้นส่วนกล้อง telephoto รองรับการซูมแบบไม่เสียรายละเอียดกล้องหน้าเหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่และการวิดีโอคอลให้ภาพคมชัดเสียงชัดเจน Nokia Infinity Pro 5G ยังให้ความสำคัญกับแบตเตอรี่โดยให้ความจุขนาดใหญ่ใช้งานได้ตลอดวันรองรับการชาร์จเร็วช่วยประหยัดเวลาในชีวิตประจำวันรวมถึงการชาร์จไร้สายที่เพิ่มความสะดวกมากขึ้นระบบความปลอดภัยอย่างเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือและการปลดล็อกด้วยใบหน้าทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำด้านเสียงลำโพงสเตอริโอให้เสียงดังชัดเหมาะสำหรับการดูหนังและฟังเพลง Nokia Infinity Pro 5G ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนครบเครื่องทางด้านประสิทธิภาพการถ่ายภาพการเชื่อมต่อและความทนทานเหมาะกับการใช้งานทั้งทำงานและความบันเทิง Prime Tech 6 มุ่งมั่นนำเสนอรีวิวที่เข้าใจง่ายเป็นกลางและอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ให้ผู้ชมทุกคน Nokia Infinity Pro 5G ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหามือถือระดับพรีเมียมในปี 2026 ด้วยชื่อเสียงด้านความแข็งแรงและความน่าเชื่อถือของโนเกียผสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้รุ่นนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จในตลาดอย่างมาก หากคุณสนใจมือถือที่ใช้งานยาวนานเสถียรและดีไซน์หรูรุ่นนี้คือคำตอบที่ควรพิจารณา และหากคุณชอบเนื้อหารีวิวแบบนี้อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง Prime Tech 6 และเปิดแจ้งเตือนเพื่อติดตามวิดีโอเทคโนโลยีใหม่ๆจากเราในทุก